สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์ภีรนันท์ ศิษย์โหรฟันธงนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ การเงินอาทิตย์นี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้น ท่านเดินโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ร่วมกับดาวพระราหูด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีและดาวพระราหูนั้นท่านเป็นคู่การค้าคู่การทำธุรกิจค่ะ นั่นก็แปลว่านะคะ อาทิตย์นี้นะคะ การค้าขายจะดีมีกำไรนะคะ การเดินทางติดต่อก็จะเกิดโชคลาภนะคะ แล้วคุณยังจะมีช่องทางการหารายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่ตัวคุณนั้นก็ยังมีรายจ่ายในการดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็การเพิ่มทุนการขยายช่องทางในการหารายได้ด้วยค่ะ การงาน ดาวพระอังคารคือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ อาทิตย์นี้ท่านเดินโคจรเล็งกับดาวเสาร์นะคะ นั่นก็แปลว่าคุณยังมีปัญหาในเรื่องของการงานให้คุณต้องจัดการแก้ไขนะคะ แต่อาจารย์ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คุณจะใช้ความสามารถในการจัดการแก้ไขปัญหาการประสานงานกับผู้ร่วมงานค่ะ คุณต้องใช้ความเก๋า ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ และที่สำคัญคุณต้องประนีประนอมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคุณด้วยค่ะ เสริมความเป็นมงคลนะคะ ด้วยการบูชาเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์ค่ะ ร่วมกับนะคะ ลูกนิมิตพระราหูค่ะ พระเสาร์และพระราหูนั้นท่านเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ เราจะเสริมเพื่อให้เรานั้นมีกัลยาณมิตรเข้ามาเกื้อหนุนเข้ามาช่วยเหลือให้เรานั้นมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานค่ะ ความรักคนมีคู่ อาทิตย์นี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนั้น ท่านเดินโคจรเข้าสู่ภพอริค่ะ แล้วยังมีดาวศุกร์นะคะ เล็งเข้าไปหาดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ดังโครงกรที่ว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ค่ะ คุณต้องไม่ลืมความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันนะคะ ปัญหาเข้ามาเพื่อทดสอบรักแท้ค่ะ คนโสดมีคนเข้ามาจนงง คุณต้องดูให้ชัด ดูให้ชัวร์ว่าใครคือคนที่ใช่ ใครคือคนที่เหมาะสมสำหรับคุณ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจ สุขภาพ งานยุ่งจนลืมดูแลตัวเอง ต้องระวังโรคที่เกิดจากการทานอาหารไม่ตรงเวลา ทานอาหารรสจัดนะคะ เช่นท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสียนะคะ ระบบอาหารไม่ย่อย คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เขาไม่มีปัญหานะคะ แต่เขาเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อาจารย์ภีรนันท์เองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และก็ทีมงานโหราศิษย์ฟันธงมาโดยตลอดค่ะ ฝากคุณนั้นกดติดตามพวกเราในทุกๆช่องทางนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ